สวัสดีครับผมวันนี้มาเจอกับ METAVERSE RESOLUTION นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาสอนวิธีการเพิ่มผู้ดูแลในบัญชีธุรกิจของเรานะครับ หรือบัญชี บี เอ็ม ของเรานั่นเองนะครับ ผมให้มีผู้ดูแลจำนวนมากๆกันนะครับ ก็คือจะมีคน สอง คน สาม คนได้นะครับผมอันนี้ทำได้หมดเลย จะช่วยให้เราจัดการ บี เอ็ม นั้นได้ง่ายขึ้นนะครับ เวลา บี เอ็ม เราแดง บี เอ็ม เราติดปัญหาต่างๆ หรือว่าเฟซหัวเราแดง เราไม่สามารถใช้ได้เราก็จะใช้เฟซอื่น ๆ ในการเข้ามาจัดการ บี เอ็ม ของเราได้นะครับผมเราจะไปตามสเต็ปเลยนะครับ ซึ่งขั้นตอนแรกก็คือกดเข้าไปที่ตัวจัดการนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาถึงหน้านี้นะครับ ให้เรากดที่ขีดสามขีดด้านซ้ายนะครับ แถบเครื่องมือด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับผมกดปุ๊บหนึ่งครั้ง เราก็จะเห็นเครื่องมือขึ้นมานะครับ เป็นตัวจัดการการตั้งค่าธุรกิจกล่องข้อความให้เราเราไม่ต้องไปสนใจตรงไหน ให้เรากดที่การตั้งค่าธุรกิจนะครับ พอเรากดเนี่ยก็จะมีหน้านี้เด้งขึ้นมานะครับผมซึ่งเราจะจัดการบัญชีไหนเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับผมซึ่งที่ผมจะเลือกคือผมจะเลือกเป็น บี เอ็ม นี้นะครับ ผมจะดึงเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับ ซึ่งพอมาอยู่หน้านี้เนี่ยในตรงส่วนอื่นๆ ผมจะยังไม่อธิบายนะครับ ผมจะอธิบายแค่ตรงในส่วนที่กำลังโฟกัสกันอยู่วันนี้คือการเพิ่มผู้ดูแลอื่นเข้ามานะครับ ซึ่งเมื่อเราดูมาที่หน้านี้เนี่ยเราจะเห็นปุ่มสีน้ำเงินปุ่มหนึ่งนะครับ ก็คือเชิญผู้คนใช่ไหมครับ ให้เรากดหนึ่งทีครับ แล้วตรงนี้ให้เราป้อนอีเมลของเพื่อนเรานะครับ ที่เราต้องการที่จะส่งไปให้หรือว่า Facebook อื่นๆ ที่เราต้องการจะส่งไปให้นะครับ ก็คือใส่อีเมลให้นะครับ แล้วก็ให้กดส่งนะครับ ตัวอย่างเช่น a b c d at gmail dot com อันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ ถ้าเวลาทำจริงๆ ก็ให้ทำเมลจริงๆของของเพื่อนนะครับผม พอใส่เสร็จเนี่ยเลือกนะครับผม แล้วก็ตรงที่ข้างล่างนี้นี่คือสิทธิ์การเข้าถึง Meta Spark คือเราไม่ต้องไปสนใจนะครับ อันนี้ฟังก์ชันใหม่ของ Facebook นะครับ ให้เรากดถัดไปนะครับ ไม่ต้องสนใจนะครับผม พอมาถึงหน้านี้นะครับผม นี่คือหน้าที่เราจะให้สิทธิ์กับเพื่อนของเราหรือว่าเฟซสำรองของเรานะครับ ว่าเราอยากให้เข้าถึงในระดับไหนนะครับ ก็คือแอปและการผสมผสานการทำงานนะครับ แล้วก็สิทธิ์การควบคุมโดยสมบูรณ์ ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยเราสามารถให้ได้ทั้งสองอย่างนะครับ ก็คือการตั้งค่า เอ พี ไอ Conversion นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญนะครับในการยิงแอดโฆษณาของธุรกิจนะครับ เพราะเราจะเก็บข้อมูลต่างๆ ไว้ตรงนี้นะครับ ทั้ง เอ พี ไอ ทั้ง Pixel นะครับผมเราก็จะสามารถแชร์ข้อมูลต่างๆ ตรงนี้ให้ได้ หรือว่าถ้าเราไม่อยากแชร์เราก็แค่ปิดครับ ซึ่ง ในส่วนนี้เนี่ยเราสามารถมาแชร์ภายหลังได้นะครับ ก็คือถ้าในส่วนที่สองนี้นะครับ ก็คือสิทธิการควบคุมโดยสมบูรณ์นะครับ ซึ่งเราสามารถดูได้ว่าคนที่เราจะให้เนี่ยเราจะสามารถไว้ใจหรือว่าให้สิทธิ์ได้แบบทันทีเลยไหมครับ เพราะว่าถ้าเราให้สิทธิ์โดยสมบูรณ์เนี่ยเขาสามารถเตะเราออกมาได้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ต้องใช้ดุลดุลยพินิจนะครับในการในการให้สิทธิ์อีกทีหนึ่งนะครับผมอ่าสำหรับผมผมจะให้นะครับผม แล้วกดที่ตัวเลือกขั้นสูงนี้นะครับ ก็คือตัวเลือกขั้นสูงเนี่ยก็คือเรื่องการเงินครับ ซึ่งถ้าเราอนุญาตให้ดูได้เนี่ยเขาก็สามารถดูได้อย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถทำอะไรได้ แต่ถ้าเราปิดการดูหรือว่าไม่อยากให้คนที่เราจะส่งไปให้เนี่ยมายุ่งเกี่ยวกับการเงินของเราเราก็ปิดไว้ครับ ตรงหน้านี้ก็คือสิทธิ์ประเภทสินทรัพย์ที่เราจะแชร์ไปให้เพื่อนนะครับ ก็คือมีเพจนะครับผมมีบัญชีแคตตาล็อกแอป Pixel จัดการบัญชี Instagram ชุดข้อมูล ตรงนี้เนี่ยถ้าเราจะแชร์บัญชีโฆษณาเนี่ยเราก็แชร์แค่บัญชีโฆษณาก็ได้ครับ จัดการจัดการจัดการบัญชีโฆษณา หรือว่าเราอยากจะแชร์เพจด้วยเราก็ติ๊กเพจอีกทีหนึ่งแล้วก็สิทธิ์ควบคุมทุกอย่างกดไปเลย อันนี้คือเราสามารถเชิญได้เลยครับ ถ้าเราตรวจสอบเสร็จทุกอย่างแล้วเนี่ยอ่าเราส่งเชิญไปแล้วเนี่ยก็จะมีหน้านี้เด้งขึ้นมานะครับซึ่งเป็นคำเชิญไป abcd at gmail dot com เข้าร่วม บี เอ็ม นี้ในฐานะพนักงานอ่าเราก็กดเรียบร้อยครับ แล้วอีเมลเนี่ยจะไปส่งให้กับเพื่อนของเราหรือว่าเฟซสำรองของเรานะให้เราเข้าไปเช็คที่อีเมลนะครับผมซึ่งมันจะอ่าขึ้นอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็ให้เรากดนะครับ กดรับแล้วก็ดำเนินตามขั้นตอนได้เลยนะครับ ซึ่งไม่ได้ยากนะในส่วนนี้ ซึ่งไม่ได้ยากมากนะครับ ในส่วนนี้สามารถทำตามได้ง่ายๆครับ ก็คือแค่กดถัดไปถัดไปถัดไปอย่างเดียวนะครับผม นี่ก็เป็นวิธีการเพิ่มผู้ดูแลในบัญชี บี เอ็ม หรือว่าบัญชีธุรกิจของเรานะครับ แบบง่ายๆนะครับผมซึ่งถ้าใครยังมีข้อสงสัยเนี่ยสามารถ inbox เข้ามาถามในแชทได้นะครับ ถ้าใครยังไม่เข้าใจเนี่ยสามารถย้อนกลับไปดูอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับผมหรือว่าใครอยากได้ความรู้หรือว่าเทคนิคใหม่ๆก็ให้กดติดตามเพจทั้ง Facebook TikTok YouTube ของเราไว้นะครับ ซึ่งจะมีข้อมูลใหม่ๆมาอัปเดต หรือว่าจะเป็น METAVERSE RESOLUTION นะครับเว็บไซต์ของเรานะครับก็ก็จะมีความรู้แล้วก็บทความมากมายนะครับผมซึ่งถ้าใครไม่อยากรอวิดีโอแล้วอยากอ่านนะครับก็สามารถไปอ่านที่เว็บไซต์ได้นะครับ ซึ่งในเว็บไซต์ของเราเนี่ยก็มีความรู้มากมายนะครับ เทคนิคหรือว่าบทความต่างๆ เกี่ยวกับการยิง ad โฆษณา Facebook อยู่อยู่ในนั้นนะครับผมก็วันนี้ก็ขอลาแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ